งานวิจัยใหม่ค้นพบว่า คอเลสเตอรอลช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราได้อย่างมหาศาลเลยครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงประโยชน์ของคอเลสเตอรอลที่มีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อของมนุษย์บ้างนะครับ คอเลสเตอรอลครับผมถูกตราหน้าว่าเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตของเรามาเนี่ยโอ้โห เยอะแยะมากมายมหาศาลครับผมน่ากลัวมากคือผมบอกเลยครับผมว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยครับมันช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราได้อย่างมหาศาล และที่สำคัญคือมันมีงานวิจัยมาชี้ชัดเอาไว้ว่าคอเลสเตอรอลครับผมช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ support ในเรื่องของการเพิ่มพละกำลังให้กับร่างกายของเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับผมครับการทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว แล้วก็มีคอเลสเตอรอลครับผมจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาหลักครับผมผมต้องขอขอบคุณทาง Home Fit ทู ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับ ถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูง ราคาย่อมเยา และมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับผม ที่ Home Fit ทู มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่ง จักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผม ที่พิเศษไปกว่านั้นครับ เพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแน่นส่งไปหาทาง Home Fit ทู คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษพิเศษในการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู เลยครับสำหรับโค้ชปูแน่นแล้วครับผม Home Fit ทู ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในเรื่องของอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแน่นไว้ใจครับถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์จากทาง Home Fit ทู ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับอ้าวทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของคอเลสเตอรอลกันต่อครับผมหลายคนคือแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือวะกับการที่คอเลสเตอรอลจะช่วยทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นได้ครับต้องบอกกันว่าในงานวิจัยยุคหลังๆมานี้ครับผมมีการค้นพบเยอะแล้วนะครับว่าการที่เราทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลจะช่วย support การสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราอย่างมหาศาลครับผมครับแต่ก่อนอื่นผมต้องขอพูดถึงบทบาทของตัวของคอเลสเตอรอลก่อนคอเลสเตอรอลครับผมนะครับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของเราครับผม คอเลสเตอรอลไม่ว่าจะเป็นตัว แอล ดี แอล หรือว่า เอช ดี แอล ก็ตามครับผมมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับร่างกายของเราหลายคนต้องการที่จะเอา แอล ดี แอล ก็คือไขมันเลวเนี่ยออกจากร่างกายทั้งหมดผมบอกเลยว่าถ้าคุณเอา แอล ดี แอล ออกไปจากร่างกายทั้งหมดคุณจะตายครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยครับผมคุณไปถามผู้เชี่ยวชาญคนไหนก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดเรามีแค่ เอช ดี แอล แล้วไม่มี แอล ดี แอล เนี่ยเราจะตายไหมผมผมพูดเลยว่าตายนะครับเพราะฉะนั้นครับผมการที่เรานะครับรักษาสมดุลของตัวของคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราครับผมเป็นเรื่องที่ดีบทบาทของคอเลสเตอรอลครับผมหลักๆนะครับมีอยู่สามอย่างด้วยกันหนึ่งครับผมคือเป็นเป็นตัวสร้างวิตามินดีให้กับร่างกายของเราวิตามินดีมีผลดีต่อร่างกายของเราอย่างไรต้องบอกเลยว่ามันมีผลดีต่อร่างกายของเราอย่างมหาศาลครับผมหลักๆแล้วครับผมคือมันจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมแคลเซียมฟอสเฟตและจะทำให้เราสามารถสร้างมวลกระดูกเพิ่มเติมได้จากการที่เรามีวิตามินดีเข้ามาอยู่ใน system ของร่างกายของเราซึ่งตัวของวิตามินดีได้จากไหนล่ะก็ได้จากแสงแดดใช่ไหมครับผมแต่จากแสงแดดไม่เพียงพอครับเราต้องมีคอเลสเตอรอลเป็นตัว ช่วยที่ทำให้เกิดวิตามินดีเกิดขึ้นในร่างกายของเรานั่นเอง สอง ครับผมคอเลสเตอรอลครับเป็นสารตั้งต้นของเขาเรียกว่า anabolic hormone ครับมันจะมีตัวของเทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนแล้วก็ตัวของ human growth hormone ครับที่เป็นฮอร์โมนหลักๆที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายและสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีระดับของคอเลสเตอรอลที่ต่ำบางคนใช้ยา statin ครับผมก็คือเป็นยาที่ช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกายสิ่งแรกที่เขาจะสัมผัสได้คือหนึ่งคือพละกำลังที่ตกลงสองคือการสร้างกล้ามเนื้อที่มีประสิทธิภาพน้อยลงนะครับเนื่องจากว่า statin ครับผมจะไปลด การสร้างคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราทำให้ระดับของคอเลสเตอรอลของเรามันลดลงสิ่งที่ตามมาคือเราจะมีกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงลงอันนี้คือทุกคนเจออยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับนี่คือเป็น side effect ของมันนะครับแต่ถ้าร่างกายของเรามีคอเลสเตอรอลอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมมันจะช่วยเพิ่มระดับของ Human Growth Hormone Testosterone แล้วก็เอสโตรเจนให้กับร่างกายให้อยู่ใน optimal level ครับก็คือมันจะทำให้ฮอร์โมนเหล่านี้ครับผมมีความเป็นปกติและคุณจะสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมากมายจากการที่คุณมีระดับของฮอร์โมนเหล่านี้ที่เป็นปกตินั่นเองครับและสามก็คือมันเป็นสารตั้งต้นของ cell membrane หรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์ในร่างกายทุกชิ้นในร่างกายของเราครับผมนะครับร่างกายต้องการคอเลสเตอรอลไว้เพื่อให้ cell membrane มีความสมบูรณ์ถ้า cell membrane ไม่มีความสมบูรณ์ครับ การตอบสนองต่อ anabolic hormone ก็จะเกิดขึ้นได้แย่ลงครับผมพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าตัวของ cell membrane มีความไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ ร่างกายจะไม่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพคือถ้าเกิดว่าเราขาดซึ่งคอเลสเตอรอลครับผมตัวของฮอร์โมนหลักๆที่ช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อจะลดลงข้อที่หนึ่ง สองคือมันจะทำให้ cell membrane ขาดความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นการตอบสนองต่อเซลล์ที่มีต่อการสร้างกล้ามเนื้อนะครับมันจะลดต่ำลงครับผมร่างกายจะไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเหล่านี้เพราะฉะนั้นครับนี่คือบทบาทหลักๆสามอย่างสำหรับคอเลสเตอรอลที่มีต่อการสร้างกล้ามเนื้อของร่างกายของมนุษย์เรานั่นเองครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วคอเลสเตอรอลมันสร้างกล้ามให้เราแบบได้ยังไงวะนะครับผมมีงานวิจัยมานำเสนอครับผมเป็นของมหาวิทยาลัย Kent State University ครับผมเป็นงานวิจัยที่นำคนทั้งหมดมา สี่สิบเจ็ด คนครับที่เป็นสายออกกำลังกายอย่างจริงจังครับโดยในงานวิจัยครับได้มีการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับผมโดยทั้งสองกลุ่มครับผมมีโปรแกรมในการทานอาหารที่เหมือนกันครับปริมาณการทานโปรตีนเทียบเท่ากันเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวนะครับโปรแกรมการฝึก weight training โปรแกรมการ stretching และโปรแกรมการ cardio เทียบเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดครับผมแต่ทั้งสองกลุ่มมีความแตกต่างดังนี้คือจะมีกลุ่มแรกนะครับที่ทานอาหารประเภทคอเลสเตอรอลที่ต่ำนะครับในขณะเดียวกันครับผมจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีการทานอาหารประเภทคอเลสเตอรอลที่สูงครับผมก็คือคอเลสเตอรอลสูงกับคอเลสเตอรอลต่ำนั่นเองครับผมจะแบ่งกันสองกลุ่มเนาะนะครับ ใช้เวลาในการทำวิจัยทั้งหมด สิบสอง สัปดาห์ครับพบว่าในกลุ่มที่มีระดับของคอเลสเตอรอลที่ต่ำครับผมมีการเพิ่มขึ้นของพละกำลังสูงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ใน สิบสอง สัปดาห์นี้ครับผม ในกลุ่มแรกที่มีระดับของการทานคอเลสเตอรอลที่ต่ำไม่มีการเพิ่มขึ้นของกล้ามเนื้อเลย ไม่มีเลยครับผมศูนย์นะครับในขณะที่กลุ่มที่สองครับผมคือกลุ่มที่มีระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงคือกินอาหารที่มีไขมันนะครับผมแล้วก็มีคอเลสเตอรอลอยู่ในนั้นนะครับที่ที่อยู่ในปริมาณที่สูงนะครับมีการเพิ่มขึ้นของพละกำลังสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการเพิ่มขึ้นของกล้ามเนื้อถึง ห้า ปอนด์คือประมาณ สองจุดห้า กิโลนั่นเองครับผมในช่วงระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ นี่คือเป็นงานวิจัยของ Kent State University ครับผมที่ค้นพบว่าการทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลช่วยทำให้เราสามารถเพิ่มพละกำลังและก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นมาได้นั่นเองครับซึ่งในงานวิจัยยุคใหม่ๆครับยุคหลังๆมานี้ครับผมพบว่าการที่เราทานอาหารประเภทไขมันอิ่มตัวนะครับรวมไปถึงตัวของคอเลสเตอรอลโดยตรงครับผมเป็นตัวช่วย support การสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเรากล่าวโดยสรุปครับผมก็คือเวลาที่เราต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้อครับเวลาเราดีไซน์โปรแกรมการกินอาหารมาสักโปรแกรมหนึ่งที่ต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้อโปรแกรมเป็นโปรแกรม bulking หรือว่าเป็นโปรแกรม recomposition ก็ตามนะครับการที่เรากลัวไขมันไม่ใช่เรื่องดีเลยครับผมการที่เราทานไขมันจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการ support การสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายของเราและเพิ่มพละกำลังให้กับร่างกายของเราอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนั่นเองครับแต่หลายคนครับผมกลัวมากก็คือกินแค่แป้งใช่ไหมแล้วก็กินแค่โปรตีนแต่ว่าตัดไขมันทิ้งครับผมบอกเลยว่าการสร้างกล้ามเนื้อก็เกิดขึ้นเช่นกันแต่เกิดขึ้นในปริมาณที่น้อยครับผมในงานวิจัยชี้ชัดเอาไว้แล้วนะผมแม้แต่ในตัวของนักโภชนาการเองเวลาเขาจ่ายสารอาหารมาที่เกี่ยวเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อก็จะมีตัวของไขมันอยู่ใน diet ของเราเช่นกันเพื่อ support การสร้างฮอร์โมนดีๆแล้วก็ช่วยทำให้ตัวของ cell membrane ของร่างกายของเรามีความเป็นปกติแล้วก็สามารถตอบสนองต่อ anabolic hormone ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับผมที่เป็นดีไปกว่านั้นครับผมคือตัวของคอเลสเตอรอลครับผมจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำหน้าที่ในการฆ่าเรา มันไม่ได้ฆ่าเราจริงๆ โอเคไหมครับ คอเลสเตอรอลจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อมันถูก oxidize นะครับ และเกิดภาวะ inflammation หรือว่าภาวะอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา ถ้าในร่างกายของเรามีการอักเสบครับผมในในผนังหลอดเลือด ในตัวของเซลล์ต่างๆของร่างกายครับ การที่เราจะมีภาวะเส้นเลือดอุดตัน ภาวะที่มีตัวของ blood clot อยู่ในกระแสเลือดของเราครับผมมีตะกันอยู่ในกระแสเลือดของเรา ก็จะเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากว่าร่างกายมันเข้าสู่ภาวะที่มีการอักเสบครับผม ร่างกายจะอักเสบได้ไงนะครับ ง่ายๆเลยครับ มีไม่กี่อย่างหนึ่งเลยครับคือความเครียด สอง คือการสูบบุหรี่ สาม คือการกินแอลกอฮอล์ สี่ คือการกินน้ำตาล ห้า คือกิน carb ในปริมาณที่สูงเกินไปครับ นี่คือเป็นการที่ทำให้เนื้อเยื่อในร่างกายต่างๆนะครับผมมีการอักเสบขึ้นมา เพราะฉะนั้นครับการที่เราหลีกเลี่ยงภาวะ inflammation ครับผมจะเป็นตัวช่วยอย่างยิ่งเลยที่ทำให้คุณห่างไกลจากความตายจากการที่มีความผิดเพี้ยนของคอเลสเตอรอลเพราะว่าคอเลสเตอรอลจะน่ากลัวก็ต่อเมื่อมันถูก oxidize นะครับใครที่เป็นแฟนของช่อง Six Pack Project ก็จะรู้อยู่แล้วว่าตัวของคอเลสเตอรอลเนี่ยโดยเฉพาะตัวของ แอล ดี แอล เนี่ย มันไม่ได้น่ากลัวตราบใดที่มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในรูปของ oxidized แอล ดี แอล นะครับถ้ามันถูก oxidize เมื่อไหร่ถ้ามีการถูกสันดาปเมื่อไหร่อันนั้นน่ากลัวเพราะว่ามันจะเริ่มจับตัวกันได้แล้วมันจะเริ่มเกาะบนผนังเซลล์ของผนังหลอดเลือดของเรานะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับร่างกายของคุณมีความแข็งแรงคุณห่างไกลจากการสูบบุหรี่คุณไม่ดื่มแอลกอฮอล์คุณไม่มีความเครียดหรือมีความเครียดน้อยนะครับผมมันจะช่วยทำให้ร่างกายของคุณมีความสมบูรณ์และไม่มีการอักเสบขึ้นในตัวของผนังหลอดเลือดของคุณนั่นเองครับผมแล้วการที่คุณจะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดตีบตันหรือปัญหาเรื่องของโรคหัวใจหรือโรคความดันโลหิตสูงจากระดับของคอเลสเตอรอลที่สูงก็จะไม่มีครับจริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันค่อนข้างซับซ้อนครับแล้วก็จะมี detail เยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลที่มันฆ่าเราจริงๆเนี่ยว่ามันฆ่าเราได้ยังไงแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแต่หลักๆแล้วในคลิปวิดีโอนี้คือผมต้องบอกเลยว่าคอเลสเตอรอลช่วยให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อและเพิ่มพละกำลังให้กับเราได้จริงๆถ้าคุณต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้ออย่างมีคุณภาพการทานไขมันครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรนะถั่วอะโวคาโด fish oil พวกแซลมอน olive oil พวกนี้ครับผมหรือแม้แต่การทานพวกน้ำมันหมูนะครับพวกชีสพวกนี้นะครับผมหรือไขมันจากสัตว์ในปริมาณที่เหมาะสมครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้จริงๆและที่สำคัญเลยครับคือนอกเหนือจากการสร้างกล้ามเนื้อได้แล้วคุณจะยังสามารถเผาผลาญไขมันได้สูงขึ้นด้วยจากการที่คุณทานไขมันในปริมาณที่มากเพียงพอนั่นเองครับผมก็อยากจะฝากไว้เลยนะของดีๆแบบนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ